สวัสดีครับ ผม ที เอ โดทศนาถนะครับ ในคลิปนี้ผมขอมาแนะนำ แนะนำการสร้าง Template บน TradingView นะครับ ซึ่งเป็น Template ของสัญลักษณ์ในการใช้นับ Elliott Wave นะครับ ในรูปแบบที่ชมรมใช้อยู่นะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอ อธิบายตารางตรงนี้นิดนึงนะครับ คอลัมน์แรกเป็น wave degree นะครับ ก็คือเป็นชื่อของ wave ในแต่ละ degree ที่เราเรียนกันไปนะครับ คอลัมน์ที่สองตรงนี้เป็น format นะครับ ในการที่เราจะตั้งค่านะฮะ format ต่างๆของ impulse wave นะครับ คอลัมน์ที่สามก็เป็น format ต่างๆ ที่จะใช้สำหรับ collective wave นะครับ สำหรับ format ต่างๆ ตรงนี้จริงๆแล้วมันก็ตรงไปตรงมาตามตารางนะครับ ก็คือ font size นะ ขนาดของตัวอักษรขนาดเท่านี้ ใช้ขนาดเท่านี้นะครับ สีของตัวอักษรใช้สีนี้ ใส่กรอบนะครับ border ใส่กรอบสีนี้อย่างเงี้ย background สีนี้ back back เขียนผิด <laughs> background สีนี้นะครับ ก็จะเป็นการอ่าน format การอ่านตารางแบบนี้ไปเรื่อยๆในทุกๆ wave ทุกๆ degree ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ ส่วนตัว หนังสือสีน้ำเงินเล็กๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นชื่อที่เราใช้ในการ save Template ที่เราสร้างขึ้นมา โดยจะใช้เป็น format แบบนี้ไปทุกๆอัน นะครับ ขอขออนุญาตอธิบายชื่อตรงนี้นิดนึงนะครับ อี ดับเบิลยู ก็คือ Elliott Wave นะครับ บวกสี่คืออะไร บวกสี่ก็คือเป็นดีกรีที่สี่นะครับ นับจาก common wave นะครับ ด้วยตาม format ที่อาจารย์ตั้มใช้เนี่ยก็คือจะใช้ common wave เป็นเหมือนค่ากลางนะครับ ใช้ common wave เป็นบวกศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้น wave ที่ดีกรีสูงขึ้นกว่าใหญ่ขึ้นกว่า common wave หนึ่ง degree ก็จะเป็นบวกหนึ่งนะครับ ใหญ่ขึ้นกว่า common wave สอง degree ก็จะเป็นบวกสองนะครับ แล้วก็บวกสาม บวกสี่ ตามลำดับไปนะครับ ในทางกลับกันพวก wave ที่ดีกรีเล็กลงกว่า common common wave หนึ่ง degree ก็เป็นลบหนึ่งนะครับ เล็กลงสอง degree จาก common wave ก็เป็น ลบสอง แล้วก็ลบสาม ลบสี่ ตามลำดับไป นะครับ โอเค อี ดับเบิลยู ก็คือ Elliott Wave degree ที่บวกสี่ I I คืออะไร I ก็คือแทน impulse wave ครับ นะฮะ ถ้าเป็นฝั่งนี้ เป็นฝั่งของ collective wave ก็จะเป็นบวกสี่ C นะครับ เพราะฉะนั้นในฝั่งนี้ฝั่งของ impulse wave มันก็จะเป็น Elliott Wave บวก ด้วย degree นะครับ ตามนั้นเปรียบเทียบกับ common wave แล้วก็ตามด้วย ตัวอักษร I นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อของ wave ใน degree นั้นๆนะฮะ ฝั่งของ collective wave ก็จะเป็น ตัวเลขแล้วก็ตามด้วยตัวอักษรตัว C ก็คือ collective wave นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆแล้วสำหรับท่านที่ใช้ TradingView ได้คล่องๆถนัดถนัดแล้วเนี่ยจริงๆดูตามตารางนี้ไปแล้วก็ลุยไปเลยลุยไปเองเลยก็ได้นะครับ แต่ยังไงผมขออนุญาต remark ตรงนี้ไว้นิดนึงก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือสอง สองอันเนี้ยนะครับ common wave กับ sub wave นะครับ สำหรับใน impulse นะครับ remark ตัวนี้นิดนึงว่าเป็น เราจะใส่ตัวหนาให้ตัวอักษรนิดนึงนะครับ อย่าลืมใส่โบให้เขา เพราะว่าถ้าหากว่าดูจาก จาก wave degree อื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ไว้ไม่ได้ใส่โบนะครับ common wave กับ sub wave ในฝั่งของ collective wave ก็ไม่ได้ใส่ตัวหนาไว้นะครับ ก็จะมีแค่ สอง ตัวนี้เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ remark ตรงนี้ไว้นิดนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ ตรงนี้ นะฮะในโซนของ wave พวกนี้ นะฮะพวกที่เราไม่ได้ใส่กรอบให้เขานะครับ ทั้งฝั่ง impulse แล้วก็ฝั่งของ collective ด้วยนะครับ เราไม่ได้ใส่กรอบไว้ แต่ว่า ก็อย่าลืมใส่ background สีขาวไว้ด้วยแล้วกันนะครับ background สีขาวถ้าหากว่า ท่านใดใช้ background ของ ชาร์ตบน TradingView เนี่ยเป็นสีขาวเหมือนผมแบบนี้ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่า background ของ text เนี่ยมันก็จะกลืนไปกับ background ของชาร์ตอยู่แล้ว ก็มองไม่เห็นถึงแม้เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ตามนะครับ แต่สำหรับบางท่านเนี่ยใช้เป็น dark theme หรือว่าเป็นพวก background สีเข้มต่างๆเนี่ยถ้าหากว่าไม่ได้ใส่ background สีขาวตรงนี้ไว้เนี่ย ตัวหนังสือที่เป็นสีเข้มแบบนี้ครับ ตัวสีน้ำเงินหรือว่าตัวสีดำอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราไม่ได้ใส่ background ไว้มันก็จะจมหายเข้าไปกับ background ของชาร์ตนะก็เหมือนตัวหนังสือมันหายไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ ใส่ background สีขาวให้เขาหน่อยละกัน มันจะได้ลอยขึ้นมานะครับ ตัวหนังสือจะได้ไม่หายไป นะครับ ท่านใด ชินชินใช้ TradingView ถนัดเก่งแล้วก็ลุยไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะทำไปสัก หนึ่ง สอง สาม สี่ อันพร้อมๆผม แล้วก็ลุยเองต่อก็ได้นะครับ เพราะว่ายังไงวันนี้ผม ต้องทำตั้งแต่อันแรกจนถึงอันสุดท้ายเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะทำไปด้วยกันพร้อมกับผมเลยก็ได้นะครับ ก็มาเราลุยกันเลยดีกว่านะครับ โอเค มา สำหรับการ setup หน้าจอในการทำงานวันนี้ก็ ถ้าหากว่าท่านใดที่ใช้จอเดียวในการทำงานก็ setup แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเปิดตารางนี้ไว้ฝั่งหนึ่ง แล้วก็มาเปิด Trading View ไว้อีกฝั่งหนึ่งจัด Windows ให้มัน ประมาณแบบนี้นะครับ เพื่อเราจะได้หันซ้ายหันขวาแล้วก็ทำงานได้สะดวกนะครับ หรือถ้าหากว่าท่านใดใช้ สอง จอ ผมก็แนะนำว่าให้ เปิด เจ้าตารางนี้ไว้จอหนึ่งไปเลยนะครับ แล้วก็ Trading View ก็เป็น Full Screen ไปเลยนะครับ ก็ <coughs> จะเป็นการดูข้ามจอข้ามไปข้ามมาแบบนี้ ก็ได้นะครับ เราก็มีพื้นที่ในการทำงานเยอะขึ้นนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตใช้เป็น setup แบบนี้นะครับ เป็น สอง จอแล้วกันนะฮะ เพื่อให้วิดีโอจะได้เห็นภาพการทำงานบน Trading View ชัดๆหน่อยนะฮะ ผมขออนุญาต zoom in เข้าไปหน่อยนะฮะ กว้างๆหน่อย โอเค เริ่มกันเลยนะครับ มาดูที่ toolbar ฝั่งนี้นะครับ วันนี้เราจะทำงานกับ text tool นะฮะ ตัว T ตัวนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มาคลิกบนที่ว่าง บนชาร์ตหนึ่งทีนะครับ ก็จะมี Windows แบบนี้ pop up ขึ้นมานะฮะ เราก็มาตั้งค่ากันเลยนะครับ อ๋อ สำหรับบางท่าน สำหรับบางท่านอาจจะ หายไปอีกแล้วอ๋อโอเค สำหรับบางท่านในการทำงานเนี่ยอาจจะทำงานเป็นลักษณะเป็นทีละ row ไปนะครับ ก็คือ ทำจาก Centurion Wave นะครับ ก็คือทำ Impulse เสร็จปุ๊บก็ไปทำ Collective นะฮะ แล้วก็เริ่มมาทำ Super Grand นะครับ เป็น Impulse แล้วก็ไป Collective แบบนี้ แต่ในวันนี้ผมขออนุญาต ทำงานเป็นแนวตั้งแบบนี้แล้วกันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือผมจะเคลียร์พวก Impulse Wave ทั้งหมดลงมาก่อนนะครับ แล้วค่อยไปทำฝั่งของ Collective Wave ทีเดียวลงมานะครับ ด้วย สอง สาเหตุ หนึ่ง คือเรื่องของการใช้สี นะครับ มันเป็นสีพวกเดียวกันจะได้มีการต้องเปลี่ยนสีในเวลาตั้งค่าจะได้เปลี่ยนสีน้อยหน่อย นะครับ จะได้ประหยัดเวลานิดนึง เอ่อ เหตุผลที่สองก็คือ ตรงนี้ครับ เหตุผลที่สอง ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ก็คือเรื่องของการตั้งชื่อ ของแต่ละ format เออของแต่ละ template เนี่ยครับ คือถ้าหากว่าผมต้องพิมพ์ อี ดับเบิลยู บวก สี่ ไอ แล้วก็มาทำอีก template หนึ่งก็เป็น อี ดับเบิลยู บวก สี่ ซี แบบนี้ครับ แล้วก็ I แล้วก็ C แล้วก็ I แล้วก็ C C C I I อยู่เนี่ย มันก็มันทำไปนานๆ มันก็จะเริ่มสับสนนะครับ อาจจะสับสนเอง อาจจะเป็นผมคนเดียวก็ได้นะฮะ ผมก็เลยขออนุญาตทำเป็นขอจัดการไอ้พวกแก๊ง I ให้เสร็จทั้งหมดก่อน นะครับ เป็น I ให้หมดก่อน แล้วเสร็จปุ๊บก็ค่อยไปทำพวกแก๊ง C ทีเดียว นะครับ โอเค ถ้างั้นเรามาเริ่มทำงานกันครับ โอเค เมื่อกี้นี้เรากด โอเค เริ่มใหม่ละกัน เมื่อกี้นี้เรากดที่ text tool นะครับ แล้วก็มากดที่ว่างบนชาร์ตนะฮะ อันแรก impulse ผมเริ่มทำจาก impulse wave นะครับ โดยเริ่มจาก Centurion เลยนะครับ อันแรกเลย font size เป็น ยี่สิบสี่ นะครับ สีขาวนะครับ text ตรงนี้เป็นเลขหนึ่งนะฮะ background background เป็นสีน้ำเงินนะครับเอ่อตรงนี้นี่ผมไม่ทราบว่ามีใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับ ก็คือสีที่เป็น default ของ TradingView ที่ให้มาเนี่ยมันดูเป็นสีแบบนวลนวลนมนมนะฮะสีผสมนม ผมอยากจะใช้เป็นสีแสบๆ เหมือนอย่างในตารางที่เขาทำมานะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถ custom สีได้ครับ ด้วยเครื่องหมายบวกตรงนี้ add custom color นะครับ คลิกไปมันก็จะขึ้นมาเป็นชาร์ตแบบนี้เลย เราก็ custom สีของเราได้เต็มที่นะครับ ก็แล้วแต่ระดับความแสบของแต่ละท่านได้เลยนะฮะ ผมขอแสบสุด <laughs> นะฮะ โอเค ประมาณนี้ละกันนะครับ add เลย custom color ของเราก็จะมาอยู่ข้างล่างตรงนี้ละ จริงๆแล้วกดใช้สีตรงนี้ไปเลยก็น่าจะได้มั้งครับนะฮะ แต่ว่าผมขอ custom มันละกัน ก็เลือก custom นะครับ background เป็นสีน้ำเงินที่เรา custom ขึ้นมานะครับ border เป็นสีแดงนะครับ แดง อ่ะ ผมก็ขอแดงแสบๆ อ่ะ สุด นี่ก็สุด <laughs> add นะครับ โอเค มาอยู่นี่ละเรียบร้อย ถูกต้องนะครับ save เลยที่ template นะครับ drop down ลงมานะฮะ save as นะครับ การตั้งชื่อ ก็ตั้งชื่อตามตัวหนังสือสีน้ำเงินเล็กๆ ข้างบนนี้เลยนะครับออขอเตือนนิดนึงว่าการตั้งชื่อและการทำงานในวันนี้ขอให้มีสมาธิในการทำงานพอสมควรนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเรา set up ค่าผิด หรือว่าเราตั้งชื่อผิดอะไรแบบนี้การแก้ไขใน TradingView การแก้ไข Template นะครับใน TradingView เนี่ยคือมันเปรียบเสมือนว่าเราต้องทำใหม่ทั้งหมด แล้วก็ save แล้วก็ทำใหม่ทั้งหมด แล้วก็พิมพ์ชื่อให้ถูกต้อง แล้วก็ save แล้วก็ไปลบอันเก่านะฮะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าไป edit ชื่อของ Template ได้นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างใหม่หมด แล้วก็ไปตามลบอันเก่าเอา หรือไม่ถ้าหากว่าชื่อมันถูกแล้ว แต่ว่า format มันผิด เราก็เข้าไปแก้ format เสร็จปุ๊บจะ save เนี่ยเราไม่สามารถกดที่ชื่อเดิมแล้วก็ save เออแล้วก็ save ทับลงไปมันไม่สามารถทำได้นะครับ เราต้องพิมพ์ชื่อให้ถูกต้องเป๊ะๆตามอันเดิมนะครับ แล้วก็กด save มันถึงจะถามเราว่าโอเค you จะ save ทับหรือเปล่านะฮะเพราะฉะนั้นการตั้งชื่อต้องมีสมาธินิดนึงนะฮะโอเค อันนี้เราตั้ง Format Setup เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พิมพ์ชื่อเลย อี ดับเบิลยู นะครับ Elliott Wave เป็น degree ที่บวก สี่ I นะครับ I impulse นะครับของ Centurion โอเค ถูกต้องตรวจทานนิดนิดนึงนะฮะ กด save โอเคไปเลยนะครับ ทำอันต่อไปเราก็มาที่ text tool เหมือนเดิมนะครับ คลิกหนึ่งทีแล้วก็มาคลิกที่ว่างบนชาร์ตนะครับ อันต่อไปเป็น Super Grand Cycle ครับ ขนาด ยี่สิบสี่ เท่าเดิม สีของตัวอักษรสีขาวนะครับ Background สีน้ำเงิน Border สีขาว โอเค นะครับ Save อ๋อตัวหนังสือตรงนี้เป็นเลขหนึ่งแล้วกันนะครับ Template drop down ลงมา Save as นะครับ Elliott Wave นะครับ อี ดับเบิลยู เป็น degree ที่บวก สาม เป็น impulse ของ Super Grand Cycle นะครับ โอเค ถูกต้อง Save กดโอเคนะครับ ทำอันต่อไปเราก็มากดตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คือที่ text tool แล้วก็มากดมาคลิกที่ว่างบนชาร์ตก็ได้ แต่ว่าหลังจากนี้ไปผมขออนุญาตใช้shortcut แล้วกันนะครับ บน shortcut ด้วยการ copy object ตัวนี้มาวางเลย แล้วก็ double click แล้วก็แก้ไขนะครับ บน Windows ก็ กด Control ค้าง แล้วก็ drag บน Windows ก็กด Control ค้างนะครับ แล้วก็ drag object นี้มาวางเลยนะครับ ถ้าเป็นบน Mac ก็กด Command ค้างไว้นะครับ แล้วก็ drag object นี้ลงมานะครับ แล้วก็ double click นะครับ อันนี้เป็น Grand Cycle Wave นะครับ Grand Cycle Wave ขนาด ยี่สิบ นะครับ ตัวหนังสือสีน้ำเงิน อ่า เราเอาน้ำเงิน custom นะ ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับ เรียบร้อย back เอ่อ border สีน้ำเงินนะครับ Background เป็นสี cyan นะฮะ หรือว่าสี aqua นั่นเอง cyan นะครับ ขอหวานแหววอย่างนี้เลยนะครับ กด add โอเค มาแล้วนะครับ โอเค ถูกต้องนะครับ Template drop down ลงมา save as นะครับ อี ดับเบิลยู เป็น degree ที่บวก สอง เป็น impulse ของ Grand Cycle Wave โอเค กด save โอเคไปนะครับ แล้วก็shortcut เลยครับ Copy ตัวนี้ drag ลงมาวางนะครับ double click แก้ค่าตรงนี้ ตอนนี้เป็น Major Wave ครับ ขนาด สิบหก ตัวหนังสือสีน้ำเงินถูกต้องแล้ว Background เป็นสีขาวนะครับ กรอบสีน้ำเงิน โอเค Drop down Save as ตั้งชื่อ อี ดับเบิลยู นะครับ degree ที่บวก หนึ่ง impulse ของ Major Wave โอเค save นะครับ โอเค ทำต่อเลยนะครับ drag มานะครับ double click ตอนนี้เป็น common wave นะครับ ขนาด สิบหก ตัวหนังสือสีน้ำเงิน และใส่ตัวหนานะครับ กดที่ B นะฮะ กดใส่ตัวหนาด้วยนะครับ background สีขาว border ไม่มี โอเค Template ครับ drop down ลงมา save as นะครับ ตั้งชื่อ E W degree ที่บวก ศูนย์ เป็น impulse ของ common wave โอเค save กดโอเคครับ ทำต่อเลย copy drag ลงมาวางครับ double click นะฮะ ตอนนี้เป็น subwave ครับ ขนาด สิบหก ตัวหนังสือสีเขียวนะครับ background ขาว border ไม่มี โอเค drop down ลงมา save as นะครับ ตั้งชื่อ E W นะครับ เป็น degree ที่ลบหนึ่งจาก common นะครับ ลบหนึ่ง impulse ของ subwave save โอเค โอเค นะครับทำต่อ copy วางนะครับ double click นะฮะ ตอนนี้เป็น minute wave นะครับ ก็ขนาดเปลี่ยนเป็น สิบสี่ นะฮะ ตัวหนังสือสีดำนะครับ แล้วก็ตัวเลขตรงนี้เปลี่ยนเป็นตัวเลขโรมันนะครับ เป็นตัว i ตัวเล็กนะครับ อย่าลืมเอา bold ออกด้วยนะครับ เอาตัวหนาออกนะครับ background สีขาว border ไม่มีถูกแล้วนะครับ drop down ลงมา save as นะครับ ตั้งชื่อ E W นะครับ degree ที่ลบสองเป็น impulse ของ minute นะครับ save โอเคนะฮะ ต่อเลย copy วาง double click นะครับ Setup เหมือนเดิม ตัวหนังสือขนาดเดิม สีเดิมนะครับ background เหมือนเดิม border ไม่มีเหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่ใส่วงเล็บเข้าไป หนึ่ง ชั้นนะครับ drop down ลงมา save as ตั้งชื่อ E W degree ที่ลบสาม impulse นะครับของ minuet wave save โอเคนะครับทำต่ออันสุดท้ายของ impulse นะครับ copy วาง double click นะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมแค่ใส่วงเล็บเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ Template drop down save as นะครับ ตั้งชื่อ E W นะครับ เป็น degree ที่ลบสี่เป็น impulse ของ sub minuet minuet wave โอเค Save กดโอเคไปนะครับ เสร็จแล้วในฝั่งของ Impulse Wave นะครับ ตรวจทานนิดนึงนะฮะปึ๊บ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 โอเคนี่ตัวหนา สอง ตัวนะครับ นอกนั้นไม่มีหนา โอเค ถูกต้องเรียบร้อยนะครับ เรามาทำต่อที่ Collective Wave กันครับ เหมือนเดิม Copy นะครับ ลากมาวาง Double Click นะครับขนาด ยี่สิบสี่ ตัวหนังสือสีขาวนะครับ เปลี่ยนเลขหนึ่งเป็นตัว A นะครับ A B C Background เป็นสีแดงนะครับ Border สีน้ำเงิน ฟึบไหนดูซิโอเค ถูกต้องนะครับ drop down save as นะครับ อี ดับเบิลยู เป็นดีกรีที่บวกเอ้ย บวก เอ๊ะ ใช่ บวก สี่ แต่เป็นตัว C นะครับ collective wave ของ Centurion ถูกต้อง save โอเค นะครับ copy drag วาง double click นะครับ ตอนนี้เป็น Super Grand Cycle Wave นะครับ ขนาด ยี่สิบ นะครับ สีขาวนะฮะโอเค background สีขาว border สีขาว โอเคครับ drop down ลงมา save as นะครับ อี ดับเบิลยู นะครับ degree ที่บวก สาม collective ของ Super Grand Cycle Wave นะครับ save โอเคนะทำต่อเลย copy drag วางนะครับ double click นะฮะตอนนี้เป็น Grand Cycle Wave นะครับ ขนาด สิบหก นะฮะ ตัวหนังสือสีแดงนะครับ กรอบสีแดงนะฮะ background สีเหลือง มา custom กัน สีเหลืองเหลืองสุดนะครับ สะท้อนแสงกันไปเลย add นะครับ โอเค ถูกต้องเรียบร้อย drop down ครับ save as นะฮะ ตั้งชื่อ อี ดับเบิลยู เป็น degree ที่บวก สอง เป็น collective ของ grand นะครับ save โอเค copy drag วาง double click นะครับอืมเป็นไหนแล้วนี่ เมเอออ๋อ major wave โอเคนะฮะ major wave ขนาด สิบหก เหมือนเดิม ตัวอักษรสีแดงนะครับ border สีแดง background สีขาวครับ drop down save as นะครับ อี ดับเบิลยู degree ที่บวก หนึ่ง เป็น collective ของ major นะครับ save โอเคนะฮะ copy drag วาง double click นะครับ ตอนนี้เป็น common wave นะฮะ ขนาด สิบหก ตัวหนังสือสีแดง นะครับ background สีขาว border ไม่มีแล้วนะครับ ถูกไหมโอเค drop down save as ครับ อี ดับเบิลยู นะครับ เออเป็น degree ที่บวกศูนย์เป็น corrective ของ common wave อี ดับเบิลยู บวก ศูนย์ C common โอเค save โอเคนะครับ copy drag วาง double click นะครับ ตอนนี้เป็น subwave นะฮะ ขนาด สิบหก นะครับ ตัวหนังสือสีดำนะฮะ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นตัว A พิมพ์เล็กนะครับ background และกรอบไม่มีเหมือนเดิมสีดำเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้ว drop down ลงมานะครับ save as ครับ Elliott Wave นะครับ อี ดับเบิลยู degree ที่ลบหนึ่ง corrective ของ sub wave save โอเคครับ ต่อเลย copy drag วาง double click นะครับ ตัวอักษรตอนนี้เป็น minute นะครับ minute เอ่อตัวอักษรขนาด สิบสี่ นะฮะ สีแดง ตรงนี้เหมือนเดิม โอเค drop down save as นะครับ เอ่อ อี ดับเบิลยู ลบ ลบเท่าไหร่แล้วนี่ ลบสองนะครับ เป็น corrective ของ minute โอเค save โอเคไป ถูกต้องไหม โอเค ถูกแล้วนะครับ copy drag วาง double click นะครับ ขนาด สิบสี่ เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม แค่ใส่วงเล็บเข้าไป หนึ่ง ชั้นนะครับ แล้วก็ save เลย drop down ลงมานะครับ save as นะครับ อี ดับเบิลยู degree ที่ลบสาม corrective ของ minuet wave นะครับ save โอเคนะฮะทำต่ออันสุดท้ายแล้ว copy drag วาง double click ครับ ทุกอย่างเหมือนเดิม ใส่วงเล็บเข้าไปอีกหนึ่งชั้น ปึ้ง drop down save as นะครับ อี ดับเบิลยู degree ที่ลบสี่นะครับ เป็น corrective ของ sub minuet wave sub minuet wave โอเค ถูกต้อง save นะครับ โอเคไป เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ Template ทั้งหมดที่เราใช้กันในชมรมนะฮะ ตรวจทานเช็คความเรียบร้อยนิดนึงนะครับ เราก็มาดูที่ Template ของเราตรงนี้ก็จะมีครบหมดทุกอันแล้วนะครับ ตรวจทานการตั้งชื่อตรงนี้ก็ผม ขออนุญาต แปะไฟล์อันนี้ลงไปนิดนึงนะฮะเพื่อ ที่จะได้น่าจะทำให้ตรวจทานได้ง่ายขึ้นสักเล็กน้อยนะครับ ก็ถ้าหากว่าตั้งชื่อทุกอย่าง ตั้งชื่อทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ มันก็ ควรจะขึ้นมาเหมือนเหมือนกันแบบนี้นะครับเหมือนเหมือนกันกับไฟล์นี้ก็ pause วิดีโอช่วงนี้ไว้แล้วก็ตรวจทานการตั้งชื่อตรงนี้ไว้ก็ได้ครับควรจะเรียง เหมือนอย่างในภาพนี้นะครับ ผมก็ขอ จบคลิปนี้เท่านี้แล้วกันครับเรียบร้อยแล้วขอบคุณครับ